แม่ปิด ปึ๊บ ลาบไก่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะ ทานก่อนนะบ่ยาย มาจ้ะ มื้อนี้มากินข้าวกับลาบไก่พี่น้อง นี่ลาบไก่ อุ้ย
โอนโอน
ลาบไก่ยั่ว
ลาบไก่พี่น้อง ผัก ไก่แก่แต่พร้อมพอพุ่นน่ะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนค่ะ ทอดใบบักมี่
บ่เห็นบักพริกใส่สิ
บักมี่
อยู่กับถุงขาว เออ กระปุกสีเขียว
บักมี่ แซ่บปะยาย มาพี่น้องมา แซ่บพี่น้อง
อีหนูบ่ได้ผักมากินก็บ่รู้
แม่
อันนี้กับข้าวคุณยายจ้ะ ลาบไก่บ่เผ็ด
มาพี่น้องมา
เป็นไง
แซ่บ แซ่บจริง เนี่ย อย่าเสียง เสียง ฟังเสียงจะอะไรเด้อ
ไปกัดหมาน้อยผู้ใดหมาผู้ใดม่วนเป็น
บ่แม่น
มันน่าจะตัดไปอยู่
มันยังกลับไปให้ตัวมันกิน
หมาคุยอิดครับ
หมาคู่อีก
บ่แม่นบักตูน
ไอ้กอเพชร
เย่ ยังบักตูนไปยองกัดหมาน้อยที่ไหนอะ
มันบ่กัดมันมีตาอยู่ มันไปกับอีเสียอีสินผ้ามันไปแล้วแล้วมันมาบ่ได้
ตัวน่ะ มันไปหยัง
มันบ่มานำเส้นแหม
มันไปหยัง นั่นล่ะ
มันหาเลย
แต่ยังเป็นมันก็ดูแลมันนะ ในตัวมันสงสาร
เอาเข้าไปข้างหลัง
กินได้ได้เถอะ จับไปเลย
ครับ นับเขามากเคยไหม
อืม จับเลยอ่ะ เฮ้ยตัว ติดบ่มี
โอ้ยบ่มีจังได๋น้อบ่บักหนุ่มไปบอกยังบ่ไปหนุ่ม
บอกอยู่หน้าไว้เงื่อน
อืม
บอกแล้ว
มันเสื่อมสภาพแล้ว
อยู่กับ แสง
ครับ
เนี่ย
สีชมพูนานาแล้วผักหอมปลูกแล้วก็ถุงปลูก
พามาเอาหน้าไม่อ่านนะ
แม่เข้าใจว่าคำว่า สภาพเสียศูนย์
เสื่อม
เดี๋ยวแก้วเดียวนึงทุกขวดนึงมาค่ะ
บักตุ่มมันยางหายหยัง
มันกินเขาแล้วเด้
มันหาหมองลงเหรอ
มันกินเขากับผัดกะเพราไก่แล้ว
มันหาหมองนอน
อ่าตกไก่ไป
อืม
มาจ้าพี่น้องผู้ใดบ่แซ่บไปโรงพยาบาล
มันแม่นอันชุดนั้น ทอดได้คั่วไอ้หยังก่อน ผัดไว้ มันยังสิบ่อนเสื่อมยังสิบ่ฉุนยังสิบ่อนนั่นขึ้นหยังก็กิน เอาอีนี่บ่กินนะ กินมาแล้วติ
เออมันบอก มันมากินแล้ว
หืม อืม พาเราเสร็จแล้วประมาณกินน้ำ
มันต้มมันนี่แล้ว
หืม
มันกินนี่แล้ว
ดีละ
ก็ต้มไก่แล้ว
แม่ก็กินแล้วเที่ยงนึงเลยดีล่ะ
เจ้ากินนังดูซะ
ให้กูกินดูดูเนาะ
ครับด้วย
พักกันชัวพักอย่างเนี้ย
เนี่ยผัก
พญาพักเนาะ
ผู้พูดแบบพักก็น่ามากิน
ผักก็ต้องแปรว่าผักอันหิน
แม่นอยู่ เอาเห็นเนาะ
พักยีเห็นอยู่ไส
มึงไปหาแต่เว้นอยู่มึงไปดิให้มันเงี้ยเน่าว่ามาเป็นเนาะ
พักอันนั้นแม่
มีติดเป็นน้ำหาอีก มันก็คำมันตัวจะแตกไอ้เฮ็ดอีก
จับเลยเอ้า กินโอ้ ไม่มีจานร่อง
มันเฮ็ดนั่นกันหลังมัน เอาของเขาไปทางมัน
จากบ้านเขาฮ้อน
เอาไปทางคุณ
ตั้ง
มันเป็นเคยไหม มันต้องไปนั่งไกลๆ
เอาเดี๋ยวผักอันนั้นใส่
เนี่ย
ใบมะกรูดใส่
นี่บุตร
นั่นอยู่ไกลมือหนึ่ง
เอามาท่านสีเสียวมาหั่นแช่ลาบไก่น้ำจับทอดหมดเนาะ เอาละมันอยากทำบ่แหละ น่ะ เบิ่ง
อืม
จางมากรอบให้กรอบขาด กรอบจนได้ดึงออกจากปาก
ไปแล้วค่ะพี่น้อง